กลับมาช่วงนี้มีความบันเทิงให้ดูต่ออีกเพียบเลยครับ
Part รายการสัปดาห์นี้เปลี่ยนใหม่ความสนุกอัดแน่นขึ้นหลายรายการเลยค่ะ เริ่มที่รายการขอกอดหน่อย โดยพิธีกรคนเก่งทับทิม อัญรินทร์เปลี่ยนเวลาเป็น สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโอบกอดชุมชนแน่นตลอด หนึ่ง ชั่วโมงเต็มค่ะ โดยประเดิมความสนุกซีซั่นนี้ที่ชุมชนพาหุรัดกรุงเทพมหานคร โดยมีแขกรับเชิญสุดน่ารักขวัญใจวัยรุ่นนุนิวชวรินทร์ที่ทับทิมพาเดินย่านพาหุรัดทั้งเลือกชมผ้าและอาหารถิ่น แบบที่แฟนๆต้องชอบชุมชนนี้ไปด้วยแน่นอนนุนิวมาครั้งแรกตื่นตาตื่นใจใหญ่เลยค่ะ บอกเลยว่าเห็นตัวจิ๋วๆแบบนี้น้องกินเก่งมาก และดู enjoy eating ทุกร้านเลยเลยค่ะ
วันนี้ไม่กลัวครับวันนี้กินเต็มที่เลยครับ เป็นไงบ้าง มันหวานครับ
มันคือขนมหวานนะคะ
มันหวานที่หวานเจี๊ยบ
ดูหน้าคนมีความสุข
กินให้หมดกินให้หมด กินให้หมด กินให้หมด กินให้หมดมีมีอะไรให้กินอีกเยอะเลยตัวอิ่มซะก่อน
ได้น้องนุนิวมาประเดิมเทปแรกของซีซั่นสามนะคะ ที่เปลี่ยนเวลาใหม่แล้วก็เปลี่ยนเพิ่มเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ
ขอบคุณพี่ทับทิมมาก ๆ เลยครับ ที่เชิญมาประเดิมเทปแรกเลยวันนี้ได้ทำอะไรเยอะมาก
ยินดี
ๆ เลยครับที่ไม่เคยทำเลย
happy มากที่แบบแขกรับเชิญเราดู enjoy กับสิ่งที่เราแบบเตรียมไว้ให้ โอกาสน้อยนะที่เราจะเห็นนุนิวมาเดินพาหุรัด
น้อยน้อยครับ
ซึ่งวันนี้ก็ได้น้องนุนิวเนี่ยแหละมาแจกความสดใสให้กับชาวบ้านที่นี่
ส่วนใหญ่ก็จะนั่งรถผ่านซะมากกว่าครับ ไม่ค่อยได้มาลงมาเดินเลย
โอ้นั่งรถผ่านไม่เรียกว่ามา นั่งรถนั่งรถผ่านไม่เรียกว่ามา
นั่งรถผ่าน
มาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวพาหุรัดและการส่งพลังบวกแบบใจฟูในรายการขอกอดหน่อยวันอาทิตย์นี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ขอกอดหน่อยพาหุรัด